เดี๋ยววันนี้เรามาถึงฟังก์ชันวิญญาณยุทธคู่ในเกมนี้ที่มีอยู่ใน patch ปัจจุบันกันนะครับว่ามีตัวอะไรอะไรยังไงบ้างรวมถึงวิญญาณยุทธคู่แต่ละอันเนี่ยจะสามารถเปลี่ยนในตอนเวลเท่าไหร่มี quest ให้ทำรวมถึงการทำวิญญาณยุทธคู่กระบี่มี quest อะไรที่เราต้องเป็นต้องรู้บ้างเดี๋ยวเราไปดูกันครับ
Stella Gold Plus เพจรับเติมเกมที่ครอบคลุมเกมมากที่สุด เติมถูกที่สุด รับประกันไม่มี refund แน่นอน หากคิดจะเติมเกมนึกถึง Stella Gold Plus ลิงก์อยู่ใต้ description
เอาละครับก็กราบสวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกคนประจำช่องจารแจ็คWineNight Gamer นะครับวันนี้เราก็อยู่กับถังซาน MMO RPG นะครับกับทางด้านเรื่องของวิญญาณยุทธคู่รวมถึงวันนี้เราจะมารีวิวเกี่ยวกับเรื่องของวิญญาณยุทธคู่ปู่กระบี่นะครับโดยวิญญาณยุทธคู่นะครับจะเป็นฟังก์ชันที่อยู่ในหน้าวงแหวนครับกดหน้าฟังก์ชันมานะครับเป็นรูปวงแหวนนะครับอันที่3ครับอันนี้คือวิญญาณยุทธคู่ที่เราเนี่ยสามารถเปลี่ยนแปลงได้นะครับโดยวิญญาณยุทธที่เราเริ่มเล่นในตอนต้นเกมเนี่ยจะสามารถมาเปลี่ยนแปลงได้ตอนนี้จะเลือกแมวเป็นตัวสำรองนะครับโดยเรานะครับสามารถมาเปลี่ยนวิญญาณยุทธคู่ได้โดยผ่านฟังก์ชันของการเปลี่ยนวิญญาณยุทธคู่นะครับโดยวิญญาณยุทธคู่เนี่ยเปลี่ยนได้ตอนเลเวล51โดยทำ quest ทางด้านของวิญญาณคู่ สถิตอะไรสักอย่างหนึ่งครับมันจะเป็น quest ที่ไม่ต้องทำอะไรเลยแค่ไปทำตามฟังก์ชันของเขานะครับแล้วเขาเนี่ยให้เราเปลี่ยนวิญญาณยุทธโดยเราเนี่ยสามารถเปลี่ยนวิญญาณยุทธได้นะครับทางด้านของ3ครั้งเนี่ยฟรีนะครับเปลี่ยนได้3ครั้งฟรีสามารถเปลี่ยนกับอันเดิมได้นะครับแล้วก็วิญญาณยุทธแต่ละอันเนี่ย เราต้องหาแหวนใหม่นะครับเวลาเปลี่ยนวิญญาณยุทธคู่แล้วเนี่ยนี่ครับคนนี้ผู้หญิงคนนี้ นะครับคุณอยากเปลี่ยนวิญญาณยุทธคู่เหรอคะใช่ครับผมอยากเปลี่ยนครับในนี้จะมีวิญญาณยุทธทั้งหมดที่มีอยู่ในเกมนะครับนั่นคือวิญญาณยุทธทางด้านของถังซานย่านะครับวิญญาณยุทธกระต่ายอรชรวิญญาณยุทธพยัคฆ์ขาวโลกันวิญญาณยุทธกระต่ายวิลาโลกันกระต่ายอะไรแมววิลาโลกันนะครับวิญญาณยุทธคู่หอแก้วเจ็ดสมบัติวิญญาณยุทธคู่พญาหงส์เพลิงแล้วก็จะเป็นวิญญาณยุทธคู่ทางด้านของกระบี่นะครับอันนี้เนี่ยจะมีที่เป็นต้นเกมทั้งหมดเลยนะครับยกเว้นวิญญาณยุทธคู่วิญญาณยุทธคู่วิญญาณไส้กรอกมันจะไม่มีนะครับน่าจะต้องรอเกมอัปเดตอันนี้เนี่ยจะแนะนำเลยว่าแต่ละอันเนี่ย ดีในข้อดีข้อเสียต่างกันนะครับคือของถังซานย่างเงินคามเนี่ย ต้องเน้นในหน้าของการ PVP ซะหน่อยนะครับ PVP นี่เก่งมากเพราะว่าเป็นสายควบคุมไงเก่งนะครับแล้วก็แรงด้วยส่วนกระต่ายเนี่ยเก่ง PVP ครับมีความสามารถในเสน่ห์อาคม มู่ป่ายเนี่ยเป็นแท้งนะครับแล้วก็มี damage ในตัวนะครับ ถ้าเป็นแรงที่สุดจะแนะนำเลยน้องจูชิงครับสำหรับคนที่เริ่มเล่นตอนแรกๆนะเพราะว่า ทางด้านของวิญญาณยุทธแมววิลาโลกันเนี่ย damage เดี่ยวแรงมากตีบอสอะไรต่างๆผ่านได้ง่ายแล้วก็ damage ดีในการทำการแข่งขันตีบอสนะครับ หอแก้วนะครับหอแก้วเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับการเล่นนะครับความแรงของการ heal อยู่ที่ ATK หรือว่า damage นั่นเองอันนี้เนี่ยแล้วแต่คนที่ปั้นเลยเพราะว่ายังไงยังไงมันประสานได้จะเล่นเป็นสายชุบชีวิตสาย heal หรือว่าเป็นสาย damage ก็ได้นะครับ damage ก็ดีพญาหงส์เพลิง damage ก็ดีมากๆครับแต่ว่าจะเป็น damage ค่อนข้างเป็น damage หมู่นะแล้วก็มีความสามารถในการ stun CC ซึ่งใน PVP ก็เล่นได้ดีเช่นเดียวกันนะครับขึ้นอยู่กับการชอบจารย์ก็แนะนำน้องแมวที่สุดสำหรับการลองมาเองนะครับส่วนความสามารถที่มาจาก วิถีกระบี่เสินชินหรือว่า วิญญาณยุทธคู่กระบี่เนี่ยเราเนี่ยจำเป็นที่ต้องทำ quest นะครับ ทำ quest นะอันนี้เนี่ยจะมี quest ให้กับเรานะครับเดี๋ยวอาจารย์เปิดหาก่อน quest กระบี่นะครับนี่อันนี้ครับเราต้องสำเร็จ quest กระบี่นะครับโดยเราเนี่ยจะต้องสำเร็จ quest อย่างน้อย success แบบ success 100% เนี่ย3ครั้งนะครับ โดยวิญญาณยุทธคู่นี้นะครับจัดแบบไง ฟังก์ชันที่เราต้องตามเนี่ยมันจะมีอยู่หลายส่วนนะครับหลายส่วนมากๆเลยอันนี้ครับมันจะเป็นอันแรกเนี่ยจะเป็นระเบิดวงแหวนนะครับอันที่2เนี่ยจะเป็นกระบี่นะเราต้องเสร็จสำเร็จ quest นะครับ4ใน8ก็คือครึ่งหนึ่งนะโดยอันนี้เนี่ยถามว่ายากไหมยากสัตว์ครับสิ่งที่ยากเลยก็คือมันจะมี quest ประจำวันที่ให้เราทำอย่างเช่นปลดล็อกความสามารถที่เป็นตีด่านต่างๆมีค่าพลังถึงเท่าไหร่เท่าไหร่นะครับแต่สิ่งที่อาจารย์อยากแนะนำคือทางด้านของพลังวิญญาณครับหลายๆคนเนี่ยจะไม่ค่อยผ่าน quest คือ quest พวกพลังวิญญาณกี่เปอร์เซ็นต์กี่เปอร์เซ็นต์นะครับมันจะมี quest พลังวิญญาณ กี่เปอร์เซ็นต์กี่เปอร์เซ็นต์อยู่นะครับอาจารย์จะแนะนำการ์ดให้นะครับสำหรับการ์ดแนะนำของพลังวิญญาณนะก็จะมีถ้าเป็นสายค้อนจะเป็นอันนี้ครับ ไม่ต้องทำการ์ดแดงนะครับไม่ต้องทำการ์ดแดงทำแค่การ์ดทองครับคือทางด้านของหมาลมครับบุกกระบี่ครับ เจี้ยงจูครับมานาสูนครับได้พลังวิญญาณทำให้ skill ในการเล่นของเราแรงขึ้นด้วยสายไหนก็แรงได้นะครับ หัวอู่ครับ หัวอู่ด้วยแล้วก็เยี่ยนครับความจริงเยี่ยนเนี่ยไม่ต้องทำการ์ดแดงนะแต่ว่าจารย์มีเยอะจารย์ก็เลยทำการ์ดแดงใบหนึ่งเห็นไหมสังเกตไหมว่าจารย์จะเล่นการ์ดเดิมๆทำให้พลังวิญญาณของเราเยอะๆครับมาดูที่หน้าโปรไฟล์ของเราได้ด้านล่างนะครับด้านล่างมันจะมีอยู่ 55.32% นี่คือค่าพลังวิญญาณนะครับด้านล่างเห็นไหม 55.32% นี่คือพลังวิญญาณของจารย์นะครับตอนนี้กำลังพยายามอัพให้ขึ้น 80% อยู่ โดยเมื่อเราเนี่ยอัพค่าพลังวิญญาณแล้วเนี่ยเราจะสามารถ สำเร็จ quest ได้ง่ายขึ้นนะครับอีกหนึ่ง quest ในการยากของทำกระบี่ ทักษะกระบี่เลยก็คือ quest ที่เราจะต้องผ่านด่านที่เป็น ด่าน 10 นะครับด่าน 10 อันนี้จารย์บอกเลยว่ายากมากถ้าไม่มีสุลต่านมาแบกจารย์เลยบอกว่าไม่ผ่านครับจารย์เล่นกว่าจะผ่านเนี่ยบทเลือดตาแทบกระเด็นครับ เดี๋ยวนะ ด่าน 10 อยู่ไหนวะอันนี้ นี่ครับ ด่าน 10 อันนี้ครับในหน้าที่ 3 ครับหน้าที่ 3 อันที่เป็นลูกการ์ดสีทองครับอันที่ 4 นะครับมา 1 2 3 4 ครับ นี่เราจะต้องผ่านทางด้านของหมาลมครับ หมาลมเนี้ยบอกเลยว่ายากมากต้องได้คนที่เล่นเป็นจริงๆนะถ้ามาเซิร์ฟไทยเดี๋ยวเรามาตวมตี้กัน พาตีผ่านด่านพอได้คือวิธีการตีมันรู้แล้วแต่ว่าสิ่งสำคัญเลยคือพลังของคนมาตี damage จะต้อง damage จัดพลังเป็นแสนสองแสนดิไม่ใช่แสนสองแสนดิต้อง 250,000 up นะครับถึงจะช่วยผ่านด่านได้อันนี้คือด่าน 10 นะผ่าน10 ด่านที่เป็นด่านรายสัปดาห์นี้ครับเราจะสามารถปลดล็อกได้ทันทีอันนี้น่าจะเป็น quest เดียวที่ทุกคนน่าจะผ่านกันยากมากๆโอเคเดี๋ยวเราเลือกวิญญาณยุทธคู่กระบี่ ผมจะเป็นกระบี่ให้ได้เลย ไปเลยครับเปลี่ยนฟรีอยู่ เปลี่ยนเป็นวิญญาณยุทธคู่กระบี่ครับ นะใครๆก็อยากเล่นอยู่แล้ววิธีกระบี่เฉินซินนะครับอนาคตอาจจะมีวิญญาณยุทธเห็นเขาบอกว่าจะมี วิญญาณยุทธค้อนห้าวเทียนมาในช่วงเดือนนี้ แต่ก็ไม่แน่ใจว่าจะเข้ามาเมื่อไหร่ แต่เห็นได้ข่าวว่าเข้ามาครับโอเคเราเปลี่ยนเสร็จเรียบร้อยก็แค่นั้นครับเราก็ออกได้เลย เราเหลือโควต้าเปลี่ยนฟรีครั้งหนึ่งที่เหลือเนี่ยใช้เพชรสีฟ้าเปลี่ยนนะครับครั้งละ200เพชร ดังนั้น คิดดีๆอ่ะสมมุติว่าเราเปลี่ยนไปแล้วเนี่ยสิ่งสำคัญเลยคือพลังเราจะลดรวมถึงชุดที่เราใส่เนี่ยบางชิ้นจะไม่สามารถใช้งานได้นะครับอันนี้จะบอกไว้ก่อนว่าเวลาเปลี่ยนวิญญาณยุทธเนี่ยมันจะส่งผลต่อแหวนนะครับอาจารย์ลองเปลี่ยนให้ดู มันจะมี cooldown เปลี่ยนอยู่ครับสมมุติว่าเราเลือกมาแล้วใช่ไหมอ่ะจารย์เปลี่ยนเป็นกระบี่ครับ โอ้พลังจะลดหวบเลย <laughs> พลังลดหวบเพราะว่าของที่มันมีอยู่มันไม่ได้นะครับ โอเคเมื่อเราเปลี่ยนวิญญาณยุทธแล้วนะครับนี่เมื่อเราเปลี่ยนวิญญาณยุทธแล้วเนี่ยเรามาดูได้ครับพลังจารย์หายไป 20,000 นะครับเพราะว่าของที่เราใส่อยู่บางชิ้นจะไม่สามารถใช้งานได้ นะครับแต่ว่าอันนี้บางอันชิ้นยังใส่ได้ครบนะครับ สิ่งที่หายไปเลยคือแหวนครับเห็นไหม อันนี้คือแหวนนะครับอันนี้จะมาพูดถึงวิญญาณยุทธคู่ก่อนแล้วกันเนาะเดี๋ยวเรื่องของการรีวิวกระบี่แบบเต็มสูบเดี๋ยวเรามารีวิวแยกให้กันนะครับอันนี้มาพูดถึงวิญญาณยุทธคู่สำหรับคนที่กำลังจะหานะครับดังนั้นเนี่ยอาจารย์จะต้องลงหาแหวนใหม่เหมือนตอนเริ่มเล่นเกมเลยครับเหมือนตอนที่คุณเริ่มเล่นเกมใหม่ๆในการ ไปหาแหวนนะครับแบบนั้นเลยครับเพราะว่าคุณจะสังเกตว่าแหวนที่คุณหายไหมหลอดแหวนที่คุณหาไว้อะหายหมดเลยครับ ดังนั้นแหวนที่เรามีในตัวจะเป็นแหวนที่ปีต่ำมากๆนะครับดูดิแต่ละปีต่ำเตี้ยเรียดิน นะครับต่ำเตี้ยเรียดินมากๆครับ แล้วแถมถึงเราไม่มีแหวนแหวนที่4ด้วยแหวน4ก็ไม่มีครับเอ้ย1 2 3 4 5แหวนที่5ไม่มีครับ แหวน50ปีเราไม่มีแหวน10,000จานหาเมื่อวานกว่าจะได้มานะครับโดยแต่ละแหวนนี้จะแบ่งเป็นสายของตัวเองนะครับเห็นไหมเราต้องมาปลดล็อกใหม่หมดครับ นี่คือการเปลี่ยนวิญญาณยุทธคู่นะครับ ส่วนการรีวิวกระบี่เดี๋ยวจารย์รีวิวให้แยกแล้วกันมันจะได้คลิปจะได้ไม่ยาวเกินไปนะครับ อันนี้ก็รีวิว วิธีหากระบี่วิญญาณยุทธคู่บวกกับวิธีหากระบี่นะครับแล้วก็รีวิวทางด้านของ วิญญาณยุทธกระบี่เนี่ยเดี๋ยวเรามาแยกให้หนึ่งทีนี่คือวิธีการนะครับดังนั้นเนี่ยตอนนี้เนี่ยอาจารย์จะต้องไปลงหาแหวนใหม่ทั้งหมดนะครับเห็นไหม quest ต่างๆมันจะเริ่มนับใหม่พลังของเราเนี่ยที่หายไปทักษะมันจะเบาลงไปเยอะมาก นะครับสมมุติว่าเราอยากเปลี่ยนสมมติผมอยากเปลี่ยนกลับครับผมแหวนผมยังไม่พร้อม cooldown ประมาณ3นาทีหรือ2นาทีคุณก็เปลี่ยนกลับได้เลย ส่วนอันนี้เนี่ย cooldown มันค่อนข้างนานนะครับ30นาทีสำหรับไปเปลี่ยนอันที่2แต่ว่าอันแรกที่เราเลือกตอนต้นเกมเนี่ยมันจะไม่มีทางเปลี่ยนได้มันจะอยู่กับเราตลอดเราเปลี่ยนได้แค่อันที่2นะครับเห็นไหมมันจะมีทักษะอยู่ก็โดดเด่นไปทางด้านหน้ากับการโจมตีนะครับมีการ stack ควบคุมเล็กน้อยนะครับเขาเรียกว่าจังหวะ เทคนิคการเล่นนะความสามารถของกระบี่นะครับ อันนี้ก็จะเป็นเรื่องของวิญญาณยุทธคู่นะครับปลดล็อกตอนเลเวล 51 สำหรับคนที่ต้องการได้ก็อย่าลืมตอนเลเวล 51 ไปแล้วเนี่ย quest ด้านขวามือที่มันมี 2 ขีดเป็นวิญญาณยุทธคู่เนี่ยก็อย่าลืมไปทำเป็น quest สีฟ้าหรือสีเขียวนี่แหละลืมไปละนะครับอย่าลืมไปทำกันด้วยนะครับสำคัญมากๆเพราะจะช่วยให้เราเนี่ยสามารถเปลี่ยนไปเล่นวิญญาณยุทธที่เราอยากเล่นได้บางทีวิญญาณยุทธแรกที่เราเลือกมาอาจจะไม่ตรงใจเราขี้เกียจเล่นใหม่ก็เวล 51 เราสามารถมาจัดการ success ในส่วนนี้ได้ ในส่วนของวิญญาณยุทธคู่นะครับ
Stella Gold Plus เพจรับเติมเกมที่ครอบคลุมเกมมากที่สุด เติมถูกที่สุด รับประกันไม่มี refund แน่นอน หากคิดจะเติมเกมนึกถึง Stella Gold Plus ลิงก์อยู่ใต้ description
เป็นไงกันบ้างครับสำหรับการรีวิววิญญาณยุทธคู่บวกกับวิธีการหาทางด้านของกระบี่นะครับเดี๋ยวจะมารีวิวกันจัดเต็มเรื่องของ skill กระบี่ทั้ง 1-4 นะครับมีทั้งหมด 8 skill อุ้ย 10 skill ดินะครับเพราะว่ามันมี 2 ด้านนะเดี๋ยวหาโอกาสรีวิววิญญาณยุทธให้แยกละกันนะครับสำหรับคลิปนี้จารย์เองก็ต้องขอตัวลาไปก่อนใครชอบใจอะไรยังไงอย่าลืมกด sub กดไลค์เป็นกำลังใจกันด้วยสำหรับใครที่ดูและชอบใจอย่าลืม นะครับทางด้านของ กดทางด้านสมาชิกของเราได้นะครับเพียง 20 บาทเท่านั้นประจำช่อง WineNight Gamer นะครับฝากร้านเติมเงิน Stella Gold Plus กันไปด้วยเติมถูกเติมไวเติมดีไม่มี refund สำหรับคลิปนี้จารย์เองก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับ